สันติ กสันตา ปะ ราชา ติตัง เต เส
ดังดู
สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดา นี้ สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโยติติ พากันตั้งใจแล้วก็เอามือลง ทำดีไม่ถึงดี ดีก็ไม่เกิด ทำดีต้องถูกที่ ทำดีต้องถูกถึงดี ดีถึงจะเกิด ถ้าทำดีอยากจะได้ดี แต่ทำดีไม่ถูกที่ ดีก็ไม่เกิด ถึง เกิดก็ไม่เต็มที่ ดีก็น้อย แล้วอะไรเป็นส่วนใหญ่ เกิดมาสร้างกรรม สอง เกิดขึ้นมาชดใช้กรรม ชดใช้กรรมยังไง ชดใช้กรรมดี ชดใช้กรรมชั่ว นี่ก็เรียกว่าดี เราชดใช้กรรมดี ไม่ได้เป็นคนบ้าใบ้ ไม่ได้เป็นคน เสียจิตดีแล้ว ได้แล้วจะทำอะไรบัด ทำอะไรก็ได้ ได้สมบูรณ์แล้วไปฆ่าเขาเคยเห็นคนติดคุกไหม เคยเห็นคนขาขาดไหม เคยเห็นคนหูหนวกไหม เคยเห็นคนตาบอดไหมแต่ว่า ทำไมล่ะ เขาถึงยากจน บางครั้งบางคราวคนที่ยากจนเนี่ยทำงานยิ่งกว่าคนที่รวยก็มี ทั้งวันทั้งคืน แต่คนที่รวยนั้นเขาไม่ทำงานมากถึงป่านนั้นก็มี เนี่ย ทำไมเลยถึงเป็นเช่นนั้น นี่แหละ พระพุทธเจ้าถึงบอกเกิดขึ้นมาใช้กรรม กรรมสถาน เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่มีผิด เราจะเอาคำพระพุทธเจ้าหรือไม่เอา พระพุทธเจ้ามันง่ายเกินไป บางคนก็บอกว่าทำไม่ได้ มันยาก ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นของดี ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นของชั่ว แล้วกลับไปทำของชั่วก็มี เพราะเหตุไร พระเจ้าโกนาคมโนแปดอสงไขยแสนกัป สร้างบารมี30 ทัศ เพื่อจะได้ บริษัทบริวาร เพื่อพ้นจากความทุกข์ ไปนิพพาน ไม่ได้ สร้างในพระพุทธศาสนา ทำถนนหนทางขุดบ่อก่อศาลา ไม่มีพระพุทธศาสนา ท่านเหล่านั้นเขาก็ได้เป็นเศรษฐีได้เพราะเขาทำดี เพราะเขาเป็นเศรษฐีเพราะอานิสงส์ของการทาน ทานมากก็ได้มากทานน้อยก็ได้น้อยอุปนิสัย นี่ มีพระพุทธศาสนา เป็นเขา เป็นต้นทาง อย่างว่า ทานเป็นอุปปารมี เราเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนาแล้วเราก็มีความทุกข์ความยากความลำบาก เราคิดเช่นนี้ แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้คิดแล้ว ต่อไปอยากจะเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง ตาของเราก็เห็น หูของเราก็ได้ยิน เขาเป็นเศรษฐีมาตั้งแต่ในท้องนั่นนะ เกิดขึ้นมาไม่ได้พบพุทธศาสนาเลย เพราะอานิสงส์ของทานเขา ไอ้เราเกิดขึ้นมาเราทำไมยากจนเพราะอานิสงส์ของเราไม่ได้เคยทาน นะ ถ้าเป็นอุปปารมีนี่ของพระพุทธเจ้าแล้ว ว่าสร้างบารมีนี่มีผลมีประโยชน์แก่ชีวิตของเรา อธิษฐานทานว่า ในข้าพเจ้าได้พบเช่นนี้แล้ว ขอ การผลทานอันนี้ จงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทานแล้ว ยังเหมือนเก่า ยังเต็มกระเป๋าอือตืออยู่ตลอดอธิษฐานบารมี นั่น มันก็จะเกิดขึ้นกับเรา ทานทุกวันทุกวันวันละบาท เดือนหนึ่งก็30 บาท เนี่ย วันเดือนหนึ่งก็30 ดอลลาร์31 ดอลลาร์หรือจะเอา ครึ่งหนึ่งก็ได้ และตามใจของเราเราจะทำถ้าถึงเวลาเดือนแล้วหรือว่าเรามีเวลาว่างวันไหน เราก็จะมาถวายวัดบูชา พระ และบูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ ผู้พฤติปฏิบัติรักษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ นี่ แต่ไม่มีที่จะสิ้นสุด ถ้าเราทานเป็นอุปปารมีแล้วก็ให้ข้าพเจ้าได้ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ของพระพุทธเจ้าแล้วเราได้สำเร็จพระโสดา คนอายุ7 ปีได้สำเร็จพระโสดา คน7 ปีได้สำเร็จพระอรหันต์ยังมีเลย เนี่ยเพราะอานิสงส์ของการ ทานเป็นปารมีทานเป็นอุปปารมีทานเป็นปรมัตถปารมี นี่ ทานเป็นปรมัตถปารมีเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อนิพพาน เราเสียสละทุกอย่าง เพื่อนิพพาน เพื่อได้ดวงตาเห็นธรรมเพื่อได้ สำเร็จมรรคผล เราทำในชาตินี้ได้ชาตินี้เป็นปรมัตถทาน ทานความโลภทานความโกรธทานความหลง